นี่คือ เห็ดในป่าแห้งๆของบ้านไอทุกคน ไอเดินมาเกือบชั่วโมงนี่คือเห็ดกลุ่มแรกที่ไอเจอนะคะ อืม ทุกคนสวัสดีจ้ะ ไอเข้าป่าคนเดียวนะคะวันนี้เพราะว่าพี่ขุนต้องการที่จะนั่งทำงานในคอมที่ที่บ้านนะคะนั่งทำงานที่บ้านไอก็เลยบอกว่างั้นเอาไอขออีกวันหนึ่งนะคะเพื่ออาจจะมาร่ำลาป่าก่อนที่ไอจะกลับไปทำงานตามปกติเนาะไอก็เดินชิลๆของไอคนเดียวนะคะ เดินชิลไปเส้นทางที่เขาขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ได้เข้าไปในป่านะแต่คือเดินริมทางไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือป่านี้แห้งมากทุกคนคือเส้นทางที่ไอเดินเข้าไปอ่ะ มันจะชุ่มอยู่แค่ตรงที่เป็นร่องน้ำ ถ้าเราเดินเข้าไปแบบซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยผืนป่าจะแห้งมากนะคะแต่ในที่สุดไอก็เดินมาเจอจุดที่พอจะมีเห็ดให้ไอได้ได้เล็มเนาะทุกคนวันนี้เรามาร่ำราป่านะคะก่อนที่ไอจะกลับไปทำงานเดี๋ยวมามาเก็บเห็ดกอนี้เลยจ้ะ ทุกคนมุมนี้แดดสวยมากนะคะไอก็เลย แต่จริงๆอ่ะไอพูดถึงอ่ะคือเห็ดกลุ่มแรกที่เจอใช่ไหมแต่จริงๆไอเก็บตามรายทางมาก็ได้ ประมาณนี้ค่ะอันนี้คือเก็บริมทางจริงๆนะคะตรงที่เป็นป่าหญ้าริมทางแต่ว่าที่ไอบอกว่ากลุ่มแรกก็คือมันเกิดเป็นกลุ่มๆเนาะ ก็คือกลุ่มนี้นะคะทุกคน เห็ดก็มีความชื้นอยู่หน่อยนึงนะ ทุกคนมดมา ทำไงดีทำไงดีมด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  เมื่อกี้ไอกำลังจะเก็บมดกัดไอก็เลย ไอก็เลยตั้งกล้องใหม่นะคะทุกคน เอางี้ดีกว่าไอจะทำอย่างนี้ คือมันไม่ได้ มันจะกัดไออะ ไอขอทำอย่างนี้เลยตัดเลยนะคะ ตัดเลย เอ้ย ตัวไหนตัดได้ตัด ต้องขออภัยนะคะจริงๆไม่อยากตัดเพราะว่า มันจะไปเจอดอกที่ เล็กเกินไปอยู่ข้างในแต่ว่า คุณมดคุณมดมา มดค่ะมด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  โอ้ โอ้ยอันนี้ขึ้นลา นี่แตกหมดแล้วนะคะทุกคน อันนี้ไม่เอา ว้าย เห็ดขาดน้ำ พอขาดน้ำก็จะเป็นสีแบบนี้ค่ะ แต่ว่าขานี่คือใช้ได้เลยนะ ดูมดค่ะ มดขึ้นมาละ อืมโอ้ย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  เดี๋ยวไอจะเอาอีกกอหนึ่ง กอนี้ก็พอละตรงนี้เพราะว่า มันนี่ค่ะ ทุกคนมันมันเก็บยาก สั้นๆแล้วก็แบบ มีดินอย่างเงี้ย ดินเยอะ เขาขาดน้ำเนาะ ถ้าถ้าถ้าเขาได้น้ำเนี่ยโหแบบ มันจะสวยมากตรงนี้ เห็ด เห็ดหนังไก่ดอกหนึ่งก็เอาเนาะ อืม อีกดอกหนึ่ง อุ้ยขาขา เดี๋ยวนะ ต้องใช้มีด เอาขึ้นมา อยากได้ขาเขาไงทุกคน <laughs> เออ แต่มันก็ไม่ง่ายนะ เพราะว่า มันแน่น <laughs> บางที่อ่ะ มอสมันจะแบบว่าหลวมๆเนาะ เวลาดึงขึ้นมามันก็แวบขึ้นมาอย่างเงี้ย อันนี้แบบโอ้โห แต่มันก็สวยนะทุกคน นี่จ้า อ่อนๆอยู่ อีกดอกหนึ่ง แวบ แก่ไปเปล่าเนี่ย น่าจะได้อยู่ จุ๊บ นี่ค่ะ โอเค มีความแบบเหี่ยวแบบว่า นิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ เหี่ยวนิดหน่อยก็ตัดทิ้ง นี่ สวยอยู่ทุกคน เอาไปเฮ็ดป่นจ้ะ <laughs> ทุกคน แอ่งมันเป็นแอ่งกระทะ ไม่รอช้า เก็บเก็บ ขาสั้นๆนะ อุ้ย ใช้ได้อยู่ นึกว่าขาสั้น ป่า ป่าแถวบ้านไหนเนี่ยมันมันไม่ใช่ป่า มันไม่ใช่ป่าเห็ดมันปูนะทุกคน มันเป็นป่าไอ้นี่ ป่าเห็ดผึ้ง แต่ว่าด้วยปีนี้มันแล้งเนาะ เห็ดผึ้งก็เลย เหมือนประมาณว่าเขาไม่กลับมาอีกอะจ้ะ อืม เมื่อเช้าตื่นมาแปดองศาทุกคน ไอรีบวิ่งออกไปดู ต้นไอ้พริกหวาน <laughs> ยังโอเค เพราะพริกหวานอะยังไม่ได้เก็บเข้ามาไงทุกคน อืม ตรงนี้สีสวยนะคะ ทุกคนไอกำลังเดินกลับนะคะ ไปที่จุดจอดรถเนาะ ก็มองขึ้นไปบนเขาสูงๆนู่นก็แบบนึกถึงวันที่เราปีนขึ้นไปเนาะ หาเก็บเห็ด มันปูอะไรอย่างเงี้ยทุกคน วันนี้นะคะเอ่อสภาพป่าก็คือมีความชื้นก็มีความแห้งเป็นบางจุดนะคะ ความชื้นเป็นบางจุดแต่ว่าผืนป่าน่ะคือแห้งนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นภูเขาสูงแบบนี้เนาะเวลาฝนตกลงมา ถ้าตกไม่หนักจริงๆอ่ะ เอ่อน้ำมันก็จะไหลรินลงไปที่ตามริมทางตามคลองแล้วก็ไหลลงสู่ทะเลสาบน้ำจืดนะคะ เพราะฉะนั้นก็โอเควันนี้ก็ เอ่อ ถือว่ามาลานะคะ ก่อนที่ไอจะกลับไปทำงานนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่ไอบอกถ้าตรงกับวันหยุดนะคะ ช่วงไหนที่สามารถเข้าป่าได้ไอก็จะเข้าอีกนะคะ แต่วันนี้ก็ต้องมาลาป่านี้ก่อนนะคะ ผืนป่าที่ให้ไอได้มีความสนุกสนานตลอดระยะเวลาลาพักร้อนของไอเนี่ยนะคะ ได้เข้ามาเที่ยวเข้ามาเก็บนู่นกินนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็ถือว่าให้ความสุขกับไอแล้วก็ให้ความสุขกับทุกๆคนนะคะ ทุกคนจ๋า ก็เดี๋ยวมาเจอกับไอในป่านี้อีกทีตอนที่ไอเริ่มมาเก็บเห็ดดำนะคะ ทุกคน แต่คือไอก็ไม่ไม่รับรองนะคะ ว่าปีนี้จะมีเห็ดดำ ในป่านี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าปีนี้อากาศมันแปลกๆจริงๆค่ะ แล้วเมื่อเช้าหนาวแล้วอ่ะแปดองศาเองอ่ะ ตื่นมานะคะหกโมงแปดองศานะคะ โอ้ สวีเดนหนาวแล้วทุกคนก็ เห็นทางบ้านเล็กอะค่ะ เล็กบอกสี่องศาอะไรเงี้ยตอนเช้าๆเนาะ ทางภาคกลางก็หนาวแล้วนะคะ ก็โอเค ฤดูหนาวกำลังเข้ามาแล้ว ความสนุกในป่าก็จะหมดไป <laughs> หวังว่าทุกคนก็ยังจะ ติดตามไอ ใน ชีวิตประจำวันนะคะ มีคลิปอะไร มีเวลาว่างไอก็จะทำออกไปนะคะ ทุกคน หวังว่าทุกคนที่ ยังคิดถึงจะแวะเวียนเข้ามาทักทายไอ นะคะ สวัสดีค่ะ เห็ดของเรานะคะ เห็ดของเราได้แค่นี้ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ตามสภาพนะคะ ไอไปเจอเห็ด เห็ดดำค่ะทุกคน ตอนรอพี่ขุนนะคะ ยืน ยืนรอรถอยู่ เห็ดดำขาสีเหลือง กำลังเกิดค่ะ แต่ว่าตอนไอเดินในป่าไอไม่เห็นสักดอกเลยนะ ไม่เห็นสักกระดอกเดียว โอเคทุกคน เดี๋ยวจะเอาไว้ผัดเนยนะคะ ตัวนี้ ไอ้ดอกนี่เอามาทำไมเนี่ย <laughs> ช้ำน้ำมากเลย แต่ล้างแล้วน่าจะกินได้ โอเคจ้าสวัสดีจ้ะทุกคน ตอนนี้ไออยู่ที่บ้านนะคะ ไอเอาแอปเปิลที่เก็บมาเมื่อวานนะคะ มาทำพายแอปเปิลค่ะทุกคน หน้าตาก็จะตลกตลกนิดนึงเนาะ นะคะ ไม่ ไม่ ไม่รู้ว่ามัน มันจะออกมาเป็นรสชาติยังไงนะ เพราะว่าทำโดยที่ไม่ดูสูตรเลยนะคะ คือกะประมาณเอา พี่ขุนก็เตรียมไอติมเรียบร้อยนะคะ แอปเปิลที่เราเอามาทำจะเป็นแอปเปิลจากต้นที่สามที่สี่ค่ะ แอปเปิลที่ อ๋อ เนี่ยค่ะ แอปเปิลพวกเนี้ย นะคะ เอากาแฟไว้นี่ก่อน ทุกคนดู มองไปก็จะเห็นแต่ต้นพริก ไอวางต้นพริกไว้ ดาริงเซียเลย
Mm.
เอาวางไว้ที่ริมหน้าต่างนะคะ แล้วก็โต๊ะกินข้าวของเราตัวนี้ก็เอาวางต้นพริกด้วย มันเป็นยังไงไม่รู้ดาริง พอดูทิตัดอืดติฝน
Nej, jag har inte tänkt på det.
ชิมพายกันค่ะทุกคน ยังอุ่นๆอยู่เลย ไอออกมาจากป่าไอก็ทำเลยนะ พี่ขุนจัดการก่อนเลย
Är den fortfarande varm?
แอร์ลี่แต่ jag ska göra så här. Jupp, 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 så här.
Mm. Ja.
Kanske mitten va? โอ้ โอเค
Ta en ordentlig bit.
ตื่นเต้นเนาะ มันเป็นอะไรที่เราทำแบบ ไม่มีสูตรอะ ปกติเปิดสูตรก็ได้อยู่แต่ขี้เกียจไงว่าเออทำแบบ ทำรีบๆ
Tack för det.
อือหือ มันเป็นยังไงอะทุกคน เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู ไอทำก้นพายนะคะ เราก็จะทำก้นพายด้วยนะคะ แล้วก็เอาไส้ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็เอาแป้งที่เหลือเนี่ยนะคะ กลบหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ
Börja med glass.
พี่ขุนไม่พูดอะไร ข้างในก็จะเป็นไส้ ดึงๆ ไส้ก็จะเยิ้มๆนิดนึงนะคะ นี่จ้ะทุกคน โอ้พี่ขุนของไอ้มันทำไมไอติมเยอะจังเลยล่ะพี่
Varsågod.
อ๋อ Jag tycker att min är jätte för mycket glass.
Jaha.
Min tallrik. But varför jag har jättestora? อือหือนึกว่าจะให้ไอเอาช้อนใหญ่ซะแล้ว
Den var väldigt god. Mm. Mycket god. Behövs ingen glass.
อือหือ Är det för söt? Menar du så?
Nej, men den smakar bra.
พี่ขุนบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องมีเอ่อไอติม ไอไม่กล้าชิมไอกินแต่ไอติม <laughs> ทำเองแล้วมีความกลัวนะทุกคน กลัวมันไม่อร่อย
Oj, man får två skedar här.
กินแล้ว กินแล้วนะ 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 อืม อืม รสชาติดีอ่ะ เพราะว่าเจ้า เจ้าแอปเปิลเนี่ยมีความ มีความเปรี้ยว มัน เดเดเดเอ lite sur va? Eller hur?
Mm, ja, kanske äpplena är lite sura.
Men vad tycker du pajen då?
Den var jättegod. Allt var gott. Allt var gott.
Mm. Men jag tycker att det passar bättre med vaniljsås.
Ja, man kan ha grädde också.
Mm, för att glass är sött.
Mm.
คือว่าไอมีความรู้สึกว่าไอติมอ่ะมันจะเหมาะมากกว่ากับพายบลูเบอรี่แต่พอมากินพายแอปเปิลอ่ะรสชาติของไอติมมันมันหวานนะทุกคนมันหวานเกินไปนะคะมันก็เลยกลบความความมันความกรอบของพายไปค่อนข้างเยอะ อืม พี่ขุนชอบขอบพายมันกรอบๆ Vill du ha glass?
Ja, jag kan ta om du inte vill ha det.
Nej, du vet du väl att jag brukar inte ha så mycket glass på det. ไอไม่ชอบกินไอติมเยอะเกินไปอ่ะ คือไอจะพยายามกินไอติมให้หมดจะได้รู้รสชาติของพายมากกว่า แล้วเราก็จะดื่มกาแฟไล่ไอติมก่อน Har du ingen te?
Nej. <clears throat> Va?
ไอติมก็ต้องขูดให้หมดนะทุกคน ตลกอ่ะ
Så. Man måste äta upp allt.
Jag vet.
Det var väldigt gott. Du lyckades.
Tack.
Du kanske ska ta med till Varberg imorgon.
Jag kan baga en ny.
Det behövs inte.
Ja, men vi har många imorgon.
Ja.
Det går inte att ha den här till alla. Måste göra en ny.
Okej.
พี่ขุนบอกว่า พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราอาจจะต้องไปหาปู่กับย่า เพราะว่าอาจจะมีการรวมตัวกัน พี่น้องแล้วก็หลานนะคะ พี่ขุนบอกว่าให้เอาพายอะไปด้วย ไอ้ก็เลยบอกว่าถ้าจะถ้าจะต้องไปจริงๆอะทำใหม่ ใช้เวลาทำแป๊บเดียวเอง มันไม่ได้ใช้เวลานานเลย แต่ว่าเราต้องไปแบบให้มันสวยงาม Kanske ta, gör en ny som var stor eller ska vi använda sån form?
Eh, då blir den inte så stor om du ska använda den.
Nej. Men jag tycker att pajen är lite för torr.
Ja, degen är lite torr, ja.
Mm.
Mm.
Men du sa det gott. Du ljuger.
Nej, det är gott ändå.
Darling.
Det är sant.
โกหก
Gott.
Ljuger.
พอไอกินเฉพาะพายอ่ะ ไอถึงรู้ว่าแป้งพายอ่ะ มันแห้งเกินไป คือไออบนานเกินไป
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย Så det betyder imorgon vi måste åka dit.
Ja, jag tror det.
พรุ่งนี้ไปหาย่า เขาจะมีกินข้าวกันค่ะ เพราะว่าหลาน เอ่อ หลานชายนะคะ บ้านนี้มี มีหลานคนเดียวเนาะ เขาเข้าไปสาบานตนที่โบสถ์นะคะ เป็น เป็นคริสเตียน เขาเข้าไปสาบานตน confirmation ว่าเขาว่าเป็นคริสต์นะคะ ทีนี้ก็เลยจะมากินข้าวด้วยกันที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่า ตอนที่เขาเข้าไปสาบานตนอ่ะ เราเข้าไปร่วมแจมไม่ได้เพราะว่าเขาให้แค่ญาติหนึ่งคนเท่านั้นเข้าไปนั่งข้างในด้วย ก็คือเป็นพ่อของหลานไปใช่ไหมคะ อืม แต่รสชาติดีค่ะ รสชาติดี แต่อย่างที่ไอบอก พายเนี่ย ถ้าเราทำวันแรกนะคะ เราทำพายวันแรกอะ พายจะไม่ค่อยอร่อย แต่พอเราทิ้งไว้ค้างคืน พายนั้นจะอร่อยมากขึ้น มันก็ไม่แน่นะ พรุ่งนี้มันอาจจะมีรสชาติที่ดีกว่านี้นะคะ นี่ค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเท่านี้นะคะ เป็นคลิปยำนะคะ ที่ไอไปลาป่าแล้วก็มาชิมพายให้ทุกคนดูเนาะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปวิดีโอนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กาแฟค่ะทุกคน กด